และเราสองคนนะคะก็มีความภาคภูมิใจเหลือเกินค่ะ ที่อยากจะนำเสนอนะคะ ส่วนประกอบสำคัญค่ะ ที่ทำให้ผิวหน้าของหญิงสาวนะคะ มีผิวกระจ่างใสนะคะ เรียบเนียนนะคะ ด้วย Sweden Egg Pack ค่ะ
ครับกับส่วนประกอบแรกของมันที่บอกแล้วว่ามาจากไข่ขาวธรรมชาตินะครับ
ใช่แล้วค่ะส่วนประกอบหลักๆก็คือไข่ขาวนั่นเองค่ะ
ลองดูกัน ครับที่มาจากเมืองเฮลซิงเบิร์ก
ใช่นะคะ จากประเทศสวีเดนค่ะอยากจะบอกว่าไข่ขาวเนี่ยถือว่าเป็นโปรตีนที่มีความสำคัญมากเลยนะคะ
ครับ
ที่ช่วยสร้างเซลล์ผิวให้แข็งแรง
ครับ ถูกต้อง
ซึ่งทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ
ครับ
ก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสด้วย
ใช่แล้วรูขุมขนก็จะเล็กลงครับผมแล้วก็ยกกระชับขึ้นแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการล้างหน้าแล้วควบคุมความมันแต่มันจะยังคงความชุ่มชื้นเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
และนี่ก็คือเคล็ดลับของมันครับ
ว้าว
ว้าวนี่คือขนแกะที่ผมไปนำมาจากโอ้โหต้องบอกว่านี่ขนแกะจริงๆแล้วก็ไอ้ส่วนนี้เนี่ยคือเรานะฮะมีเราจะถ้าเกิดซูมเข้าไปเห็นนะเป็นกล้องจุลทรรศน์มันจะมีน้ำมันของแกะอยู่นะครับผมและนี่ก็เป็นขนแกะจริงๆที่เวลาไม่สงสัยเลยใครเคยไปสวีเดนไปลูบขนแกะนะมันจะนุ่มมากๆเลยเพราะว่าน้ำมันขนแกะก็คือลาโนลินเนี่ยนะครับเป็นหัวใจหลักที่จะทำให้คุณผู้ชมมีผิวหน้าที่ชุ่มชื้นนุ่มกระชับแล้วก็เด้งเหมือนก้นเด็กครับ
นุ่มมาก ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ และส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Rose Water นั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้ผิวของคุณชุ่มชื้น และนอกจากนั้น น้ำมันดอกกุหลาบเนี่ยก็ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วนี่เลยครับเป็นส่วนประกอบที่ทำให้คุณเห็นภาพชัดมากๆเลยแต่อย่างที่บอกครับความจริงแล้วสาวๆไม่เพียงจะต้องดูแลผิวหน้าเพียงผู้เดียวครับความจริงหนุ่มๆที่ต้องหันมาใส่ใจผิวหน้าก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าถ้าเกิดเราดูแลผิวหน้าดีนะครับผมความมั่นใจมาบุคลิกดีแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของหน้าที่การงานครับผมก็จะแบบไม่ต้องห่วงเลยผมก็
ค่ะ วิธีใช้ Sweden Egg Pack สามารถพอกหน้าแล้วล้างออกทันที พอกหน้า 5 นาทีแล้วล้างออกจะได้ผลที่ดียิ่งขึ้น